สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ฟังดูเหมือนเป็นพลังพิเศษเลยนะคะ
ครับผม เรื่องอะไรครับวันนี้
การเล่นหมากรุกโดยที่ไม่ต้องมองกระดานนะคะ Blindfold Chess
อ๋อ ครับครับน่าสนใจมาก
ค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายช่องทางเลยทั้ง Chess Dojo Pushman Real Chess Academy แล้วก็ Chess House ด้วยค่ะ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร ทำไมคนถึงอยากฝึกกัน แล้วมันฝึกได้จริงหรือเปล่า หรือต้องเป็นแบบอัจฉริยะเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะหลายคนมองว่ามันยากมาก ๆ ยากเกินจริง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยข้อมูลจาก Real Chess Academy เขาชี้ว่า มันไม่ใช่แค่การหลับตาเล่นนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ แต่มันคือการฝึกสมองแบบเข้มข้นเลย โดยเฉพาะเรื่องการคำนวณ แล้วก็การสร้างภาพในใจหรือ visualization
โห การสร้างภาพในใจ
ครับ ซึ่งประโยชน์หลัก ๆ เลยคือ มันช่วยให้เราคำนวณเก่งขึ้นมากจริง ๆ
โห คำนวณเก่งขึ้นนี่สำคัญมาก ๆ ในหมากรุกใช่ไหมคะ เพราะบางทีเราก็อาศัยแค่สัญชาตญาณ แต่ถ้าคำนวณแม่น ๆ นี่น่าจะเปลี่ยนเกมได้เลย
ถูกต้องครับ Real Chess Academy เขาก็ย้ำว่าการคำนวณเนี่ยสำคัญไม่แพ้สัญชาตญาณเลย การฝึกแบบ blindfold เนี่ยแหละครับ มันบังคับให้เราต้องคิด ต้องจำตำแหน่งในหัวจริงๆ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่แบบลองเลื่อนหมากบนกระดานไปมาดู มันเหมือนเป็นการยกเวทให้สมองส่วนคำนวณเลยครับ
มีเรื่องเล่าหนึ่งจาก Real Chess Academy ที่ฟังแล้วทึ่งมากเลยค่ะ คือมีคนหนึ่งเขาบาดเจ็บต้องนอนอยู่เฉยๆ แล้วก็ใช้เวลาทั้งวันไปกับการดูเกมหมากรุก
ครับ
สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาสามารถเห็นภาพกระดานในใจได้เองเลย มันเหมือนกับว่าการหมกมุ่นมากๆ กับการคิดคำนวณเนี่ย มันสร้างทักษะนี้ขึ้นมาได้จริงๆเหรอคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ Chess House พูดถึงด้วย คือทักษะการสร้างภาพในใจหรือ visualization เนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าแค่ในเกมหมากรุกนะ
ยังไงคะ
เขาชี้ว่าการฝึกมองภาพรวม การคาดการณ์ความเป็นไปได้หลาย ๆ ชั้นในหมากรุกเนี่ย มันอาจจะคล้ายกับการวางแผนโปรเจกต์ซับซ้อนในงาน หรือการมองเห็นผลลัพธ์ระยะยาวของการตัดสินใจในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน
อ๋อ ฟังดูมีประโยชน์รอบด้านเลย
ครับ แม้ว่าจะมีโค้ชบางคนที่ไม่เชื่อในประโยชน์ของมันเท่าไหร่ แต่ผู้ฝึกหลายคนก็ยืนยันนะครับว่ามันช่วยให้เล่นดีขึ้นจริง
ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่คำถามที่หลายคนคงสงสัยเหมือนกันคือ แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยจะฝึกได้ไหมคะ หรือมันต้องเป็นยอดฝีมือเท่านั้น
ๆ ทาง Chess House เขาเสนอ แนวคิดที่น่าสนใจมากครับว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าเกือบทุกคนสามารถฝึกได้ครับ
จริงเหรอคะ
ครับ มันไม่ใช่พรสวรรค์ซะทีเดียว แต่มันเป็นทักษะที่ต้องสร้างขึ้น
แล้วถ้าอยากจะเริ่มฝึกจริงๆอะค่ะ มันต้องเริ่มจากตรงไหนคะ ฟังดูแบบ ยากมาก ๆ เลยนะคะ
ครับครับ คือจุดเริ่มต้นเลยนะที่สำคัญมากๆที่หลาย ๆ ที่อย่าง Rechess หรือ Chess House เนี่ยเขาจะเน้นเหมือนกันคือ ต้องจำพิกัดก่อน
พิกัด
ใช่ครับ พิกัดกับสีของช่อง ต้องแม่นเลย อันนี้คือพื้นฐานจริง ๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การจำพิกัดเช่น E4 D5 แล้วก็สีของช่องเนี่ยมันสำคัญยังไงคะ
การรู้สีกับพิกัดนี้เป็นแกนหลักเลยครับ อย่างที่ Real Chess Academy อธิบายไว้ การรู้สีเนี่ย มันจะช่วยให้เราจินตนาการการเดินของบิชอปได้ง่ายขึ้นมาก
อ๋อ จริงด้วยบิชอปเดินแต่ช่องสีเดียว
ใช่ครับ ส่วนการรู้พิกัดก็เหมือนเรามีแผนที่อยู่ในหัวนั่นเองครับ
พอเข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้แล้วเราจะเริ่มฝึกจริง ๆ ได้ยังไง มีเครื่องมืออะไรช่วยได้บ้างไหมคะ
มีเครื่องมือช่วยเยอะเลยครับ อย่างที่ช่อง Pushment กับ Real Chess Academy แนะนำก็มีเว็บไซต์ Lichess ในนั้นมีโหมดฝึก หรือจะเป็นแอปเฉพาะทางอย่าง blindfoldchess.app ก็มีครับ
ดีจังเลยค่ะ
ครับ ส่วนเทคนิคการฝึกก็มีหลายแบบนะ ที่ Chess House แนะนำคือให้ลองเล่นเกมสั้นๆ ในใจดูก่อน อาจจะแค่ 3-4 ตาแรกพอ
ค่ะค่ะ
แล้วค่อยๆ เพิ่มจำนวนตาไปเรื่อยๆ
น่าสนใจค่ะ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมคะ อย่างของ Chess Dojo เหรอคะ
มีเทคนิคที่ดีมากจาก Chess Dojo ครับ คือการฝึกถามตอบตัวเองเกี่ยวกับตำแหน่งหมาก
ถามตอบตัวเอง
ครับ เช่น บิชอปขาวตอนนี้อยู่ช่องไหนนะ ควีนดำคุมช่องอะไรบ้าง อะไรแบบนี้ การทำแบบนี้มันช่วยทบทวนความจำได้ดีมาก โดยเฉพาะเวลาเรารู้สึกสับสน หรือภาพในหัวเริ่มแบบมัวๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
การทำตัวเองแบบนี้จะช่วยยืนยันว่า เอ๊ะ เรายังจำตำแหน่งต่างๆ ได้ถูกต้องอยู่ นอกจากนี้ยังมีเทคนิคแบ่งกระดานเป็น 4 ส่วน quadrant เพื่อช่วยในการจำ อันนี้จากช่อง Pushment
แบ่งเป็น 4 ส่วน
ครับ ซึ่งคนที่ทำช่อง Pushment เองเนี่ย เขาก็เริ่มฝึกจากศูนย์เลยนะ แล้วก็แสดงให้เห็นพัฒนาการจริง ๆ เขาเน้นย้ำเรื่องการไม่ยอมแพ้ด้วยครับ เวลาเจอความยากลำบากเนี่ย สมองมันจะชอบบอกให้เรายอมแพ้
ฟังดูแล้วมันท้าทายมากเลยนะคะ แบบไอ้ความรู้สึกที่ว่ามันสับสน หรือแบบภาพมันมัวๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือปกติใช่ไหมคะ
ปกติเลยครับ ปกติมาก ๆ คือไม่ต้องกังวลเลย คนเก่ง ๆ มีประสบการณ์เขาก็เป็นกันครับ อย่างที่ Chess Dojo อธิบายไว้
อ๋อเหรอคะ
ครับ สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และกล้าที่จะผลักดันตัวเองผ่านความรู้สึกยากลำบากนั้นไปให้ได้ ไม่ยอมแพ้เมื่อสมองเริ่มบอกว่าทำไม่ได้หรอก หรือมันยากไปแล้ว
มีประเด็นหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากจาก Chess Dojo คือเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเห็นภาพกระดานในหัวแบบชัดเป๊ะเหมือนมองด้วยตาจริง ๆ ก็เล่นได้
ครับ
คือผู้บรรยายในคลิปเองเขายอมรับว่าเขาแทบจะสร้างภาพในใจไม่ได้เลย แต่กลับเล่น blindfold ได้หลายกระดานพร้อมกัน อันนี้มันไม่ขัดกับแนวคิดเรื่อง visualization สำคัญมาก ๆ จากที่อื่นเหรอคะ มันทำงานต่างกันยังไง
นั่นเป็นจุดที่น่าทึ่งมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าการรับรู้ตำแหน่งอาจจะไม่เหมือนกับการเห็นภาพเสมอไป
อืม
คือบางคนอาจจะรับรู้ตำแหน่งและความสัมพันธ์ของตัวหมากในลักษณะที่เป็นนามธรรมมากกว่า คือไม่ได้เห็นเป็นภาพถ่ายในหัวเป๊ะๆ แต่ก็ยังสามารถคำนวณและเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
มันเปิดความเป็นไปได้ว่าสมองเรามีวิธีประมวลผลที่หลากหลายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่ามันมีหลายวิธีที่จะไปถึงเป้าหมายเดียวกัน สรุปแล้วจากที่เราคุยกันวันนี้ Blindfold Chess เนี่ยไม่ใช่ความสามารถพิเศษอะไรเลย แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้จริง ๆ มีประโยชน์มากในการพัฒนาการคำนวณ แล้วก็การสร้างภาพหรือการรับรู้ในใจ มีเครื่องมือมีเทคนิคช่วยฝึกเยอะแยะเลย
ครับผม
แต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ความอดทน ความพยายาม แล้วก็การไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะครับ การที่เรายอมทุ่มเทฝึกฝนทักษะที่ดูเหมือนจะซับซ้อนมากๆ แล้วก็ท้าทายสุดๆ อย่างการเล่นหมากรุกโดยไม่มองกระดานเนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจไปสู่การปลดล็อกศักยภาพด้านอื่น ๆ ในตัวเรา ที่เราอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่เลยก็ได้นะครับ
อืม น่าคิดนะคะ
หรือบางทีการฝึกเอาชนะความสับสนความซับซ้อนบนกระดานในจินตนาการเนี่ยอาจจะให้มุมมองใหม่ๆ หรือความมั่นใจในการรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนในชีวิตจริงของเราได้บ้างไหม อันนี้ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ